สวัสดีค่ะ วันนี้แอดจะมาลงลาวพัฒนานะคะ แอดจะไปเร็วแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่าข้างบ้านเขาเปิดเพลงเสียงดัง ข้างบ้านกับข้างบ้านเขาทะเลาะกันเนาะ อ่ะ ก่อนจะมาดูคลิปนะคะ มาดูคำเตือนกันก่อนเนาะ การคำนวณนี้ใช้เป็นแนวทางสนับสนุนในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคนะคะ จากช่องจับเลข channel ค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ อันนี้คือล่างนะคะ สามตัวแอดปรับสูตรนะคะ วิ่ง วิ่งล่างนะคะ งวดนี้แอดให้วิ่ง วิ่งสี่นะคะ เดี๋ยวแอดจะจับคู่ให้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวแอดจะเน้นให้นะคะ ก็จะมี หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่นะคะ แล้วก็ สองสาม สองสี่ แล้วก็ โทษนะคะ สองสอง สองสาม สองสี่ แล้วก็ สามสองนะคะ สามสาม แล้วก็สามสี่ สามสี่นะคะ ขอโทษนิดนึง แอดไม่มีสมาธินะคะ แล้วก็ แอดให้วิ่งสี่ใช่ไหม เพราะว่า เพราะฉะนั้นเลขสี่ต้องกลับด้วยนะคะ สี่สองเนาะ แล้วก็สี่สามเนาะ อ่ะ ทีนี้สามตัวนะคะ สามตัวเดี๋ยวแอดจะจับคู่ให้นะคะ อ้าว มันชนกันเนาะ เดี๋ยว ค่อยๆ อันนะคะ เดี๋ยวจับคู่ให้นะคะ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ชนกันนิดนึงนะคะ ห้าสาม หกหนึ่ง หกสอง หกสาม ถ้าคลิปนี้ลงได้แอดจะจะลงนะคะ แต่ถ้าเสียงดนตรีแทรกขึ้นมาแอดจะลบทันทีนะคะ อาจไม่ได้ลงนะคะ สองเจ็ดสาม ดังมาก อ่ะ วิ่งบนนะคะ อันนี้วิ่งล่างนะคะ วิ่งบนเนาะ อันนี้แอดลืมเขียนล่างนะคะ เขียนล่างตรงนี้เนาะ วิ่งบน วิ่งบนเจ็ดตัวเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นแอดจะเน้นให้เจ็ดเนาะ หลักสิบ แต่หลักหน่วยแอดได้สองกับสามนะคะ มี อาจจะมีหนึ่งด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องเอาสามตัวนะคะ เอ่อก็จะเป็นส่วนหลักร้อยแอดเน้นให้ก็คือ เลขสี่นะคะ จะเป็น สี่ สี่ห้าหนึ่งเนาะ สี่ห้าสอง สี่ห้าสาม สี่หกหนึ่ง สี่หกสอง สี่หกสาม แล้วก็สี่เจ็ดหนึ่งนะคะสี่เจ็ดหนึ่ง สี่เจ็ดสองแต่แอดจะเขียนให้เจ็ดอย่างเดียวแอดก็กลัวมันหลุดมาเป็นหกกับห้านะคะเพราะฉะนั้น ก็เอาทั้งหมดเนี่ยแหละค่ะ สี่เจ็ดสาม และอีกตัวหนึ่งนะคะโทษนะคะ แอดรีบเลยทำสะเพร่านิดนึงนะคะโทษโทษนะคะ ไม่ได้ให้ดูเนาะต่อไปเลขอีกตัวหนึ่งนะคะที่แอดคิดว่ามันน่าจะมาหลักร้อยเหมือนกันก็คือ เลขสองค่ะ เลขสองนะคะเพราะฉะนั้นแอดก็จะให้หลักร้อยที่เป็นเลขสองด้วยนะคะ สองห้าหนึ่ง สองห้าสอง สองห้าสาม สองหกหนึ่ง สองหกสอง สองหกสาม สองเจ็ดหนึ่ง สองเจ็ดสอง สองเจ็ดสาม แอดก็จะให้ทั้งหมด เก้า เก้า สอง สิบแปดนะคะแต่เน้นเป็นเลขเจ็ดนะคะเพราะแอดเน้นให้แล้วเนาะเลขเจ็ดส่วนเลขสี่ ล่างแอดวิ่งสี่แอดก็จะเน้นให้สองคู่เนี่ยนะอันนี้ชุดหลักนะคะ หนึ่งสี่ สองสี่ สามสี่แล้วก็อันนี้ชุดรองสี่สอง สี่สามนะคะ ก็ แค่นี้แหละเนาะแอดว่าเสียงดนตรีมันดังมากแอดกลัวมันจะดูดนะคะเดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์นะคะ ถ้าถ้าลงได้แอดก็จะลงนะคะแต่ถ้าลงไม่ได้แอดก็จะลงคลิปนี้เลยนะคะเดี๋ยวขอดูก่อนนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ